ในส่วนนี้จะทำการสาธิตวิธีการสั่งพิมพ์แบบภงด.3 อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับสำนักงานบัญชีเช่นกันครับ ตามตัวอย่างนี้จะเป็นการสั่งพิมพ์แบบภงด.3 ใบหน้านะครับ กดปุ่มแบบภงด.3 ครับ ตรงนี้ท่านจะเห็นช่องสีเขียวอยู่ 4 ช่องนะครับ ถ้าหากเป็นสำนักงานบัญชีและต้องการสั่งตามตัวอย่างนี้ เราจะทำการทดสอบสั่งพิมพ์ ข้อมูลแบบภงด.3 ใบหน้าของเดือน 11 ปี 2552 นะครับ ในกรณีนี้เราได้คีย์ข้อมูลไปหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้สั่งพิมพ์นะครับ ให้เมื่อท่านต้องการสั่งพิมพ์เดือน 11 ปี 252 ในช่องเดือนภาษีให้ใส่พิมพ์เลข 11 ครับ หลังจากนั้นปีภาษีให้ใส่ปี 2552 นะครับ ในกลุ่มการยื่นนี้ถ้าหากว่าท่านใส่เลข 1 ก็คือจะหมายถึงการกำหนดกลุ่มการยื่นภาษีที่เราได้กำหนดไว้ในขั้นตอนของการกรอกแบบแต่แรกนะครับ ในกรณีที่เราสั่งพิมพ์ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ หลังจากนั้นให้ท่านกดปุ่มสั่งพิมพ์ใบหน้าเลยครับ จะเห็นว่าโปรแกรมจะดึงข้อมูลที่เป็นของเดือน 11 ธันวาเดือน 11 พฤศจิกา 252 ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นท่านก็สั่งพิมพ์กดปุ่มนี้เพื่อสั่งพิมพ์ และเมื่อพิมพ์ออกมาแล้วท่านก็กดปุ่มนี้เพื่อสั่งพิมพ์เป็น record ใบต่อไปนะครับ ท่านสามารถสั่งพิมพ์ถอยหน้าถอยหลัง หรือสั่งทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือสั่งไปหน้าไหนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นหน้าสุดท้ายได้ สั่งพิมพ์เรื่อยๆ ซึ่งประโยชน์ก็คือมันจะนำข้อมูลการสั่งพิมพ์ของทั้งเดือน 11 มาแสดงเพื่อรอให้ท่านกดปุ่มสั่งพิมพ์เท่านั้นทำให้เกิดความสะดวกสบายไม่ต้องกดปุ่มหลายครั้งนะครับ